สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายน่ารักกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง โปรยทานของเราวันนี้นะคะเป็นรูปทรงของดอกไม้สวยๆกลีบบานๆนะคะ น่ารักมากๆเลย ด้านข้างนะคะ และก็ด้านหลังค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา TW ค่ะ เป็นเบอร์ 2 จะใช้เป็นสีชมพูนะคะ และก็มีลายดอกไม้สีขาวค่ะ น่ารักมากๆเลย จะตัดออกมา 4 เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 25 เซนติเมตรค่ะ เตรียมกรรไกรเหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้ง2ด้านแบบนี้เลย เพื่อสะดวกในการลอดช่องค่ะ จากนั้นก็จะรวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกัน ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านที่มีลาย เราจะหันด้านนี้ค่ะ ด้านที่ไม่มีลายออกมา และพับลงมาประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยเลย จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวแบบนี้ จากนั้นจะมาทำฐานสีกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมา2เส้น ให้ด้านที่สั้นที่เราพับนะคะ อยู่ด้านหน้า เส้นนี้เป็นเส้นที่1ค่ะ และเส้นนี้เป็นเส้นที่2 เราจะเอาเส้นที่2นี้คล้องไปที่เส้นที่1 นี่นะคะ ต่อไปเส้นที่3ค่ะ นี่นะคะ จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่2แบบนี้ และเส้นที่4จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่1ค่ะ นี่ค่ะ ลอดมา จากนั้นก็กางริบบิ้นให้เป็นช่องค่ะ และเอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ที่อยู่ด้านหน้าให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4แบบนี้ แล้วก็ดันริบบิ้นเส้นที่4เข้าไปดึงให้กระชับจะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นก็จะเป็นคู่ๆเห็นไหมคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว เราจะเริ่มจากด้านสั้นข้างบนค่ะ พับลงมาข้างล่างแบบนี้ เส้นขวามือนี้พับไปซ้ายมือ ข้างล่างพับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือนะคะ จะนำมาลอดช่องนี้เป็นการเก็บริบบิ้นค่ะ นี่ค่ะ ดึง นี่ค่ะ ดึงให้กระชับเรียบร้อย เราก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง4ด้านค่ะ เราจะมาเก็บตรงกลางนี้เป็นการเก็บริบบิ้นอีกรอบ จะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บแบบนี้เลย ดึง ตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยค่ะ ต่อไป เส้นถัดไปก็เส้นที่2เส้นนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะดึงให้กระชับเรียบร้อยเราจะหันริบบิ้นมาด้านนี้กัน จะทำเกสรด้านในนะคะ เราจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือคือเส้นนี้ จะพับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ และทีนี้ก็บีบตรงนี้ให้เป็นรอยจากนั้นเดี๋ยวเราจะมานับช่องกันค่ะ นี่ช่องที่1ช่องที่2เราจะเสียบเข้ากับช่องที่2นะคะ โค้งริบบิ้นมาในลักษณะนี้ แล้วก็จะนำไป เสียบในช่องที่2คือช่องนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค้างไว้แค่นี้พอ ต่อไปมาทำเส้นที่2คือเส้นด้านบนนี้พับไปด้านหลังค่ะ บีบตรงนี้ให้เป็นรอย โค้งปลายมา แล้วก็เสียบในช่อง ถัดไปเห็นไหมคะ เสียบไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ดึงไว้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่3คือเส้นข้างบนนี้ นี่นะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังบีบตรงนี้ให้เป็นรอย โค้งปลายริบบิ้นลงมาและเสียบในช่องถัดไปคือช่องนี้ค่ะเห็นไหมคะ และเส้นที่4ด้านบนเหมือนเดิมพับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ โค้ง ริบบิ้นลงมาและเสียบในช่องถัดไปคือช่องนี้ พอครบทุกช่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ ดึงเขาลงมาค่ะ เวลาดึงตอนแรกๆนะคะอย่า รีบดึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่สวยต้องค่อยๆดึง เราก็จะเห็นรูปทรงของเขานะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ และทีนี้เราก็มา จัดให้เขาเท่าๆกันนะคะเพื่อความสวยงาม นี่นะคะ เราจัดเพื่อให้เขาสวยงาม พอสวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวกลีบบานด้านนอก โดยการใช้ตัวกรรไกรปลายโค้งแบบนี้ค่ะ เราจะตัดกลีบให้เป็นทรงกลมนะคะ ให้เป็นทรงเหมือนดอกไม้ที่มีกลีบที่บานออกไป หรือถ้าเกิดว่าใครจะใช้กรรไกรซิกแซกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้าน และถ้าเราพับนะคะจนชำนาญแล้ว เราก็สามารถลดตัวริบบิ้นลงได้จาก 25 เป็น 20 ก็ได้ค่ะ หรือ 22 ก็ได้นะคะ จะได้ประหยัดริบบิ้นด้วยแล้วเราก็จะได้ดอกไม้กลีบบานสวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำไม่ยากด้วย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ